กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แมงปอนะครับ แมงปอนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ให้มานะครับ 3 ตัวนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ แมงปอนะครับ 742 741 740 731 730 842 2 ตัวบนล่างนะครับท่านผู้ชม 2 ตัวบนล่างเลยนะครับ 42 40 41 30 31 72 73 74 82 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แมงปอนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รัชนกไฮเปอร์ให้ไวลืมไวนะครับ รัชนกไฮเปอร์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมบนล่างนะครับ 2 ตัวนะครับ 90 94 95 96 03 04 05 06 13 14 15 16 23 24 25 26 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รัชนกไฮเปอร์นะครับ บนล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ไวลืมไวนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่านรวยรวยทุกทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับท่านผู้ชมนะครับงวดนี้รวยรวยรวยนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขลับเฉพาะกล่องฉลากนะครับ เป็นเลขลับกล่องฉลากนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เป็นเลข 2 ตัวบนล่างนะครับ ให้มานะครับ 54 55 56 54 55 56 84 85 86 84 85 86 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขลับเฉพาะกล่องฉลาก เป็นเลขลับกล่องฉลากนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 นี้นะครับ งวดนี้มันๆเฮงๆนะครับ โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ